สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดูวันนี้ที่ยังเหลือของหนัง 35 มม พากย์เสียงในฟิล์มเรื่องเสือกเกิดมาจน เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังแกรนด์แล้วก็โรงหนังสามย่านเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 2519 ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สมัยผมยังเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมก็เคยมีโอกาสได้ดู แล้วสมัยนั้นชื่อหนังเสือกเกิดมาจนก็เป็นคำแสลงหรือเป็นคำที่ใช้พูดในทางเปรียบเปรยนะครับที่บังโคลนรถ10 ล้อก็มีการเอาไปเขียนไว้นะครับว่าเสือกเกิดมาจน ก็เหมือนจะเป็นการล้อเลียนชีวิตนะครับ ผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือคุณปริญญาลีลศรนะครับคุณกรุงศรีวิไลนั้นเป็นพระเอกของเรื่องในเรื่องจะเป็นคนที่มีอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับแล้วก็มีเหตุที่จะต้องไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลนะครับจนต้องจับปืนลุกขึ้นมาสู้ สมัยนั้นหนังบู๊ไทยได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แฟนหนังต่างจังหวัดนั้นให้ความสนใจนะครับเพราะว่าดูสนุกนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้หาดูไม่ได้แล้วครับเพราะว่ากากฟิล์มนั้นไม่เคยเจอนะครับแล้วก็ ม้วนวิดีโอเทปเรื่องนี้ก็ยังไม่เคยมีการทำไว้ด้วย ซึ่งก็น่าเป็นที่เสียดายนะครับที่ว่าประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยเก่าๆของไทยเรานั้น ถูกทิ้งถูกทำลายนะครับถูกลืมไปจนหมดแล้วนะครับ ที่ทุกวันนี้ท่านเห็นเป็นแผ่น VCD หรือว่าแผ่น DVD หนังไทยเก่าๆนั้นเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของหนังไทยที่ออกฉายนะครับยังมีหนังไทยอีกจำนวนมากนะครับที่ ปัจจุบันนี้ ตามหาดูอีกไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนัง 16 มม หรือว่าหนัง 35 มม แต่ว่าช่อง YouTube ของเรานะครับชุมทางหนังไทยนี้จะพยายาม นำข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นหนัง 16 มม หรือว่าหนัง 35 มม นะครับที่ หลายคนคิดถึงนะครับหรือว่าหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับว่ามีหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้สร้างออกมาฉายหรือไม่นะครับนำมาเผยแพร่เป็นข้อมูล อย่างน้อยๆก็จะทำให้หลายๆท่านได้รู้จักหนังไทยเก่าๆเหล่านี้นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ต้องเริ่มปลงแล้วนะครับว่า เราอาจจะไม่มีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรดูนะครับแต่ว่า เราก็ต้องมีใบปิดหนังมีเรื่องย่อหนังแล้วก็มีภาพนิ่งนะครับ มาดูแทนกัน แต่บางเรื่องนั้น หาใบปิดหาเรื่องย่อแทบไม่ได้เลยครับ